สวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะพอดีผมมาค้นหาพระให้ลูกค้านะ นัดกันรับที่สนามพระนะครับ เดี๋ยวเจอแล้ว เดี๋ยวออกไว้ก่อน เดี๋ยวรายการนี้ผมออกไว้ก่อนนะครับ ทีนี้ก็โอ้ยอยู่ในถาดก็เต็มเลยนะท่านผู้ชมนะครับ อันนี้ก็มีนะ แต่ว่าไอ้ฝั่งนู้นก็มี ไม่นี่แล้วล่ะนะอ่ะมาดูแค่นี้พอละท่านผู้ชม อันนี้เป็นชุดวัดดวงที่วางสนามนะครับ หาที่แล้วไม่เจอท่านผู้ชมนะครับ นี่ผมหาแล้วนะครับ ผมพยายามหาแล้วแต่หาไม่เจอนะ แต่เวลาผมก็ไม่เยอะ ผมพยายามยกขึ้นเร็วๆนะท่านผู้ชมนะครับนี่ อัดได้ประมาณ5 นาทีเนี่ยนะครับ ประมาณนั้นแหละที่จะลงได้นะครับ เนี่ยมันมาทางนั้นนะครับ บางทีเราไม่รู้ที่นะ คนที่เขาอยู่พื้นที่หรือว่าคนเขารู้พระเยอะนี่เขาอาจจะรู้นะครับเขาให้เข้าไปนะ ตัวเลขก็คุยกันแต่ว่าชุดนี้เป็นชุดวัดดวงนะครับ ชุดวัดดวงไม่รับประกันอะไรทั้งสิ้นนะครับ เป็นชุดวางสนามนะครับ อันนี้ผมก็หาที่ไม่เจอเนี่ยนะ นี่ เดี๋ยวขอขยับนิดหนึ่งนะครับ อันไหนต่ออีก อันนี้ที่ไหนเอ่ย นะครับดูไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมนะเนี่ยแบบเนี้ยนะครับ ก็อาจจะดูได้ประมาณนี้แหละนะครับ อันนี้หยิบหรือยังเอ่ย อันนี้ผมหาแล้วไม่เจอนะครับ หาที่แล้วไม่เจอนะท่านผู้ชม เนี่ยแบบนี้แหละนะครับ ซื้อมาแล้วก็อยู่นี่ ที่สนามก็วางไว้ไม่มีใครจับก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมเพียงแต่ว่าไม่ใช่ว่ามีใครรู้ทุกคนนะ อ่ะผมขอขยายนะครับ เนี่ยอีกอันหนึ่งอ่ะเนื้อหาดีเหลือเกินนะครับ เนี่ย ขายวัดดวงที่สนามเลยนะครับ เราจะกาดราคาเท่าไหร่ก็ได้นะที่สนามนะครับ ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้กาดราคาเยอะหรอกครับท่านผู้ชม เบาหวิวเบาหวิว นะครับ นี่ อันนี้ผมก็ยังหาไม่เจอนี่ท่านผู้ชมนี่เนื้อหาหนึกเหลือเกินนะครับ เนี่ยเป็นแบบนี้แหละ ผมอัดนี่อยู่ใต้หลังคาบ้านนะไม่มีแสงเข้ามาเล็กน้อยนะครับ จะเห็นพระประมาณนี้นะครับ อ่ะดูไปประมาณสัก5 นาทีนะครับท่านผู้ชมนะ ก็ถือซะว่าเป็นการฝึกสายตาแล้วก็ ดูพระเนื้อผงเนื้ออะไรเนาะ เนื้อผงเนื้อเนี่ยผมขอนี่พอดีเขาให้ค้นหารายการนี้เขาปิดแล้วล่ะรายการนี้นะ ผมก็เลยต้องมาหานะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ เขาปิดมา1รายการแล้วล่ะ คนรู้จักกันที่สนามพระนะ แต่ว่าเขาบอกขอปิดอีกรายการนี้เท่าไหร่ ผมก็แจ้งราคาไปเบาหวิวแหละ แต่ว่า พอ ผมแจ้งราคาไปแล้วก็นะครับ คือเขาจะโอนเลยอ่ะเขาพร้อมโอนทันทีนะ ถ้าอย่างนี้เราก็ตอบไวเลย แต่เพียงแต่ว่าผมยังไม่ให้โอนนะครับ เพราะว่าผมยังไม่รู้ว่าพระยังอยู่หรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าโอนมาเลยนี่ถ้าไปค้นหาพระขายไปแล้วนี่ เดี๋ยวก็เกิดการเข้าใจกันคลาดเคลื่อนนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวก็หาว่าเอ๊ะปิดแล้ว หรือว่ามีคนให้ราคาสูงกว่าแล้วแอบเอาไปขาย มันก็มีการที่จะเข้าใจกันผิดได้หลายอย่างนะท่านผู้ชมนะ การซื้อขายพระมันต้องชัวร์ 100% นะครับ ส่วนตัวผมนี่ใครเคยซื้อขายกับผมจะทราบดีนะ ผมนี่กล้าได้กล้าเสีย 100% นะ หลุดคือหลุดนะครับ มีนับมีน็อกคือมีนับมีน็อกนะไม่ว่ากันนะ นะครับถ้าได้เอาเสียไม่จ่ายเนี่ยผมไม่คุยอยู่แล้วท่านผู้ชมนะครับผมชอบคนกล้าได้กล้าเสียนะครับท่านผู้ชมนะ นี่เพราะว่าผมก็กล้าได้กล้าเสียเหมือนกันเวลาผมไปซื้อผมก็จ่ายเงินสดเขาเหมือนกันนะท่านผู้ชมนะครับแบบนี้ก็ไม่ทราบที่เหมือนกันนะครับ เมื่อคืนเขาก็พร้อมโอนนะเขาก็รู้จักนิสัยผมดีนะ บอกยังไม่ต้องโอนก็ได้ครับยังไม่ต้องโอนเพราะว่าเดี๋ยวผมไปค้นหาดูก่อนผมก็ไม่ คือผมมาจำไม่ได้ว่าผมเคยขายไปยังนะพระชุดเนี้ย เพราะว่าพระผมนี่มีเยอะนะมีหลายพันองค์นะท่านผู้ชมนะพระไม่รู้ที่ดีไม่รู้วัดนะเป็นพระวางสนามเนี่ย ผมก็เลย จำไม่ได้ว่าเผื่อมีลูกค้าซื้อไปที่สนามแล้วอย่างเงี้ยนะท่านผู้ชมเราไม่อาจจะจำได้หมดหรอกนะครับเพราะว่าพระมีหลายวัดหลายที่นะถ้าเกิดเขาโอนเข้ามาเสร็จแล้วผมไปค้นหาพระไม่เจอเป็นเรื่องท่านผู้ชมนะครับ ก็อาจจะมีการเข้าใจกันคลาดเคลื่อนได้นะครับนี่ เดี๋ยวจะยาวท่านผู้ชมผมก็เลยอย่าเพิ่งโอนนะครับเดี๋ยวผมขอไปหาพระก่อนว่าพระยังอยู่ครบไหมสุดท้ายเนี่ยเช้าๆมาผมก็ไปหาแล้วนะครับท่านผู้ชมเจอแล้วเดี๋ยวพี่เขาโอนมาแจ้งไปแล้วนะครับ นี่แบบนี้แหละนะครับ อ่ะ ไม่รู้ที่เยอะท่านผู้ชมนะครับ ขนาดของพระนี่สังเกตที่นิ้วมือผมนะ สังเกตที่นิ้วมือผมมาตรฐานนิ้วมือของผู้ชายนะครับท่านผู้ชม นี่จะประมาณนี้แหละนะครับ เราก็ได้ดูประมาณนี้ใครดูเก่งก็เอาไปท่านผู้ชม พระไม่รู้ที่พระหิ่งๆแบบนี้ดูสินะครับ คนที่ดูพระเนื้อดินเนื้อผงเก่งๆก็ต้องให้เข้าไปนะเราไม่ว่ากันเล่นพระเราก็ต้องกล้าได้กล้าเสียนะ บางอย่างแล้วก็เอาไว้แค่ขายได้ก็พอแล้วในสนามนะท่านผู้ชมนะ นี่ครับไม่รู้พระอะไรบ้างอ่ะเต็มไปหมดนะครับ เป็นพระวัดดวงอยู่แล้วนะครับพระวัดดวงพอขายได้อยู่แล้วนะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้เชี่ยวชาญพระเนื้อผงอยู่แล้ว ตามสไตล์ผมถ้าเป็นพระเหรียญเนี่ยผมรับประกันพระแท้ตลอดชีพเลยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องมาวัดดวงพระเหรียญผมนะครับโอกาสรอดยากนะที่จะหลุดไปนะท่านผู้ชมนะเอาเป็นที่ผมรับประกันพระแท้เลยนะเป็นพระเหรียญนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น พระเนื้อผงหรือพระสมเด็จก็มีโอกาสอยู่แล้วนะ พอเราไม่ได้เก่งถึงขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชม อันนี้ไม่รู้จะขายได้ไหมไม่มีใครหยิบเลยท่านผู้ชมเนี่ยแบบนี้แหละ เกจิสร้างไหมแบบเนี้ยผมก็ไม่ทราบแต่น่าจะไม่ถึงยุคอะนะ อ่ะเผื่อเขาเห็นเขาเจอเขาอาจจะมีทาง เขาอาจจะทราบที่อย่างเงี้ยเราก็ไม่ว่ากันหรอกเพราะว่าผมมาวางที่สนามผมก็ ออกเบาหวิวนะที่สนามเหมือนที่ผมเคยลงคลิปให้ดูแหละท่านผู้ชมนะครับ สู้เรามาแบบนี้ดีกว่านะครับ นี่แบบนี้เลยอันนี้ใหญ่ไปเริ่มเทิมเลยท่านผู้ชมดูฝ่ามือผมดิ นะครับนี่แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวดูไปอีกนิดนึงนะเดี๋ยวผมจะตัดคลิปแล้วแหละ อันนี้ที่ไหนไม่รู้เดี๋ยวขอดูหน่อยนะครับ เนี่ยอีกรายการหนึ่งเนี่ยผมขยายพระนะครับท่านผู้ชม ผมเนี่ยขยายขนาดของไอ้ผมซูมอ่ะพูดง่ายๆผมซูมนะให้ท่านผู้ชมได้เห็นเนื้อเหมือนท่านมาส่องเองอะนะครับ อ้าวอะไรอีกนะทีนี้ไม่มีนะหมดแล้วนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะจัด ลงแล้วนะท่านผู้ชม นี่แหละนะครับ ผมนี่เน้นความชัวร์นะ เรื่องได้เรื่องเสียหรือว่าเรื่องบวกเรื่องท่วมนี่ผมก็เป็นเรื่องรองนะแต่ว่าความชัดเจนนี่ต้องมาก่อนนะครับแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะเวลาผมวัดดวงหรืออะไรเนี่ยนะ ไม่มีการส่งภาพเพิ่มเติมไปให้ท่านไหนนะครับผมบอกได้เลยว่าถ้าส่งภาพเพิ่มเติมไปเนี่ยท่านเอาไปส่งไปเช็คไปอะไรก็แล้วแต่หน้าภาพผมเสียหมดนะผมจะเป็นคนสไตล์แบบนี้แหละนะครับ ถ้าใครเก่งใครเห็นแบบนี้ก็แคปภาพแล้วก็มาสอบถามเอาก็แล้วกันผมไม่รับประกันใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่รับรองว่าท่านได้ของจริงๆแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะ เล่นผ้านี่มันเหลี่ยมมันทันกันทุกคนแหละครับนะเรื่องเหลี่ยมเรื่องชั้นเชิงนะประสบการณ์ทุกคนมีหมดนะครับ นี่ครับโอเคนะท่านผู้ชมครับแบบนี้แหละนะครับ ไม่ต้องคิดมากเดี๋ยวผมได้นี่ไปให้พี่ชายแล้วนี่ เดี๋ยวเขาโอนเข้ามาแล้วโอเคครับสวัสดีสวัสดีดัดครับ